เด็กที่บ้านจนที่สุดในห้องจะทำงานอะไร แกกับฉันเดาผิดหมดเลยว่ะ
ไรเดอ
ไรเดอร์ว่ะ
ร์ว่ะ ใช่ ไหนๆก็จะเสียตังค์แล้ว ขอเอาน้ำล้างตัวซอยหน่อยดีกว่า
ฉันว่าแล้วนิสัยแกสองคนต้องไม่เปลี่ยน ดูถูกฉันแต่ตอนเรียนจนมาถึงทุกวันเนี้ย
เท่
เอ้ายายเฟิร์สเป็นไงบ้าง นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า
สบายดีแล้วแกล่ะ
ก็เรื่อยๆอ่ะ
งานสจวตที่แกทำอยู่อะเป็นไงมั่ง ช่วงนี้บินบ่อยไหม
โอ้ยสบาย ฉันบินทุกวันนะช่วงเนี้ย
ดีว่ะแก เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว แกมีบินทุกวันเลยเหรอ
อืม
บินไปไหนวะช่วงนี้
โอ้หลักๆก็ดรีมเวิลด์ว่ะ
จริงดิ
จะบ้าหรือไงล่ะยายเฟิร์ส ฉันไม่ได้บินมาเป็นปีแล้ว แกนี่ติ๊งต้องจริงเลย ทุกวันเนี้ยฉันอยู่ได้เพราะกินเงินเก่าเท่านั้นแหละ แล้วแกล่ะยายเฟิร์ส ช่วงนี้เป็นไงบ้าง พอจะมีลุ้นตุ๊กตาทองกับเขาบ้างปะ
อ๋อ ถ้าปีนี้ฉันไม่ติดอะไร ฉันว่าฉันได้แน่
ได้ตุ๊กตาทองเหรอวะ
ได้กินแกบทองอะดิ หมดงานไม่เหลือแล้ว ละครนางมงนางแบบ เงียบกิ๊บ ฉันก็ได้กินบุญเก่าแบบแกนั่นแหละ
เฮ้ย
เออแล้วร้านนี้ใครเป็นคนนัดมาเนี่ย แกเหรอ
เปล่า
อ้าว แล้วใครนัดมาเนี่ย อย่าบอกนะว่ายายชมเป็นคนนัด
อืม
เฮ้ย ร้านนี้แพงปะวะ
ก็พอตัวอยู่อ่ะ ฉันมานั่งได้สักพักแล้ว สั่งแต่น้ำเปล่ามากินเนี่ย ฉันบอกเขาว่ารอเพื่อนอยู่ แกจะสั่งอะไรกินเลยไหมล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก รอทีเดียวเลยแล้วกัน
เออ นี่ถ้าไม่นับเจอกันในเฟซเราไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้ววะ
7-8 ปีแล้วมั้ง น่าจะได้
โห นานอยู่นะ แล้วตอนนี้ยายชมทำงานอะไรอยู่วะ แกรู้ปะ
ไม่รู้อ่ะ แกเป็นเพื่อนกับยายชมในเฟซปะ
เป็น
นางไม่ค่อยโพสต์อะไรเลยอะนอกจากเรื่องโง่ๆกับเรื่องตลกๆอะ
อืม ใช่ เออยายเฟิร์ส เรามาลุ้นกันดีกว่าวะว่ายายชมอ่ะ เด็กที่บ้านจนที่สุดในห้องจะทำงานอะไร
อืมฉันเดาเลย นางทำงานอย่างว่าแน่เลยวะ
งานอะไรวะ
ก็ขายของทั่วไปแหละ
หืม ความคิดแรงนะคุณ
แล้วแกคิดว่านางทำอะไรล่ะ
อืม ฉันว่าก็คงไม่พ้นอาชีพแม่ค้า เพราะตอนเรียนอ่ะ นางก็เรียนแย่นะ ผู้หญิงอะไรเรียนแย่มากเลย ปกตินะเว้ย จะมีแต่เด็กผู้ชายที่เรียนแย่เกเร นี่นางอ่ะเรียนแย่กว่าเด็กเกเรหลังห้องอีก <laughs> เฮ้ย เฟิร์สอย่าชมมาแล้ว ดูจากพ็อปนางแล้ว แกกับฉันเดาผิดหมดเลยว่ะ <laughs> ไรเดอร์ว่ะ
ไรเดอร์ว่ะ
สวัสดีจ้าเฟิร์สเท่แล้วนี่มากันนานยังอะ
ก็สักพักแล้วแหละ แกนั่งก่อนดิ
เป็นไงกันมั่งสบายดีไหม
สบายดี
ฉันก็สบายดี แล้วแกอะ
ฉันก็เรื่อยๆอะ แล้วทำไมมากันแค่นี้อะเพื่อนๆคนอื่นไปไหนกันหมดหรอ
อ๋อ เพื่อนส่วนใหญ่ไม่ว่างอ่ะ ก็มีแต่ฉันกับเฟิร์สนี่แหละ
ไม่เป็นไรหรอกแค่ฉันได้เจอแกสองคนน่ะก็ดีใจละ เออแล้วนี่มากันสักพักแล้วยังไม่สั่งอาหารอะไรกันหรอ
เออ ฉันรอแกอะ นี่ถ้าฉันสั่งก่อน แกก็ไม่ได้กินของดีๆนะยายชม
ช้าให้ นี่ฉันเป็นห่วงแกนะยายชม
อืมงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสั่งเองนานๆทีเจอกันกินกันเยอะๆเลยเนาะ เออพี่คะ
จะมีตังค์จ่าย
นี่แกสองคนไม่เอาอะไรแน่นะ
ไม่เอาอ่ะ เชิญแกตามสบายเลย
เออ เอาเลย
งั้นเอาแค่นี้ค่ะ
ครับผมรอสักครู่นะครับ
ค่ะ นี่มาแล้วมาแล้ว
โทษนะครับ
ว้าว
โทษนะครับ
นี่ฉันสั่งข้าวผัดปูมา
อืมน่ากินดีอ่ะ
ขอโทษนะครับ
อันนี้ต้มยำทะเลของโปรดแกนี่ฉันจำได้
ขอโทษนะครับ
อืม
อาหารมาครบแล้วใช่ไหม งั้นฉันกินเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด มีอีกอย่างหนึ่ง
โทษนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยครับ
เฮ้ย แล้วจะกินหมดเหรอวะ
โหโห แกสั่งเยอะขนาดเนี้ย แกจะกินหมดเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนนานๆเราเจอกันทีเต็มที่ไปเลย
เยเฟิร์ส ฉันว่ามื้อเนี้ยเราต้องหารสองคนละมั้ง ไหวไหมเนี่ย
คงไม่เท่าไหร่หรอก ฮ่าถือว่าทำบุญเลี้ยงเพื่อนเก่าแล้วกัน
อาหารครบแล้วนะครับพี่
ค่ะ อ่ะ เฮ้ยเพื่อนนานๆเราเจอกันทีอ่ะมันต้องฉลองกันหน่อย พี่คะ
ครับ
ที่ร้านมีไวน์ใช่ไหม
อ๋อ มีครับผม
งั้นเนี่ยหนูขอไวน์ที่แพงที่สุดในร้านมาขวดหนึ่ง
เดี๋ยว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 นะยายชม พอก่อนไหม
นั่นน่ะสิ สภาพแกแบบเนี้ยจะมีตังค์จ่ายเหรอวะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงนะหันหารกัน เฮ้ยพวกแกสองคนก็มีหน้าที่การงานดีๆกันจะกลัวอะไรแค่เนี้ยขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกพี่คะจัดมาเลยค่ะ
ครับ
เป็นไงแก อร่อยกันไหม กินกันเยอะๆเลยนะ มีเยอะเนี่ย
อืมก็อร่อย
มาพวกแกชน เร็ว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 ฉลองกันหน่อย พวกแกอิ่มกันยัง
เออ
งั้นเดี๋ยวฉันเรียกคิดเงินเลยเนาะ พี่คะ คิดเงินด้วยค่ะ อร่อยเนาะ
ทั้งหมด6,700ครับ
6,700 6,700หาร3งั้นเอามาคนละ2,000ละกัน เดี๋ยวที่เหลือฉันออกเอง
คนละ2,000หรอ เท่ ฉันพกมาแค่1,000เดียวเองว่ะ แกอะ
ฉันมีแค่500เองเพราะยายชมคนเดียวเลยสั่งมาทำไมไม่รู้เยอะแยะเนี่ย
ใช่เพราะยายชมคนเดียวเลย นี่แกอย่ามาอวดรวยหน่อยเลย ฉันรู้แหละว่าแกไม่มีหรอก ที่แกมากินเนี่ย คงยืมเงินพ่อเงินแม่มากินใช่ไหม
ใช่ แค่คนขับรถส่งของจะมีปัญญากินแบบนี้ได้สักกี่มื้อกันเชียววะ
ใช่ ไหนๆก็จะเสียตังค์แล้ว ขอเอาน้ำล้างตัวซอยหน่อยดีกว่า
เฮ้ย ฉันว่าแล้ว นิสัยแกสองคนต้องไม่เปลี่ยน ดูถูกฉันแต่ตอนเรียนจนมาถึงทุกวันเนี้ย ฮัลโหล ชมอยู่ในร้านค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ
คุณชมคะพอดีว่าน้องเขาจะใช้เสื้อกับรถไปส่งอาหารแล้วอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะเอ๊ะคุณชมทำไมเสื้อเปียกล่ะคะ
อ๋อ อุบัติเหตุนิดหน่อยอะค่ะ ฝากขอโทษเขาด้วยนะคะพี่พึ่งว่าชมทำชุดน้องเขาเปียกอะ
ได้ค่ะ
นี่แกทำงานบริษัทอะไรเนี่ย ทำไมต้องมีคนมาเอาชุดคืน
ฉันเป็นประธานบริษัท Lion Food
คุณชมคะ
คะ
ลังเอกสารเก่าพวกนี้ทิ้งหมดเลยหรือเปล่าคะแต่ว่ามันมีอัลบั้มรูปด้วยนะคะ
อัลบั้มรูปเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไหนชมขอดูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะนี่ค่ะ
ไหนคะ หุย นี่มันรูปตั้งแต่สมัยมัธยมเลยเนี่ยพี่พึ่ง
เหรอคะ
โห กี่ปีมาแล้วเนี่ย นี่มันยายเฟิร์สกับเท่นี่ พี่พึ่งเนี่ยสองคนเนี้ยเมื่อก่อนนะชอบล้อชมว่าบ้านจนเรียนไม่จบหรอก <laughs> พูดแล้วก็ขำ เอ โทรนัดเพื่อนๆมาอัปเดตชีวิตหน่อยดีกว่า ดูซิว่าเขาจะนิสัยเหมือนเดิมไหม แต่ถ้าชมไปลุกแบบนี้เนี่ย ชมก็คงจะไม่รู้นะว่าเพื่อนชมอะนิสัยเปลี่ยนไปหรือเปล่า เออพี่พึ่งคะ
คะ
พี่พึ่งช่วยหาชุดพนักงานแล้วก็มอเตอร์ไซค์ให้ชมหน่อยได้ไหมตอนเนี้ยพอจะมีใครว่างให้ยืมไหมคะ
อืมคุณชมจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาน่าถ้าเกิดว่าน้องเขาจะใช้เนี่ยพี่พึ่งก็ตามไปเอาที่ร้านอาหารนะคะเดี๋ยวชมส่ง location ไปให้
อืมได้ค่ะคุณชม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้เฟิร์สแอปเนี้ยเขาว่าเป็นแอปส่งอาหารที่ดังที่สุดเลยนะ
อาหารมื้อเนี้ยจริงๆฉันจ่ายทั้งหมดเลยก็ได้นะ นานๆได้เจอเพื่อนเก่าทั้งที คิดว่านิสัยจะเปลี่ยนไปแต่เปล่าเลย พวกแกก็เหมือนเดิมชอบดูถูกขี้นินทา เฟซอะฉันก็เล่นนะแต่ที่ฉันไม่โพสต์ความสำเร็จน่ะโพสต์แต่เรื่องโง่ๆเรื่องตลกพวกแกจะได้ดูว่าฉันไม่มีอนาคตเพราะเพื่อนในเฟซสมัยเนี้ยมันเกลียดความก้าวหน้าความสำเร็จของคนอื่น แต่ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราอะยังเป็นเพื่อนกันเสมอ แม้ว่าแกสองคนอะจะชอบดูถูกฉัน แต่ฉันก็ไม่ถือสาหรอกนะ เพราะว่าสิ่งที่พวกแกทำเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันให้ฉันมาถึงจุดนี้ได้ ฉันไปนะ แล้วฉันก็หวังว่าคราวหน้า พวกแกคงมีมิตรภาพดีๆให้ฉันบ้างนะ
แกเอาน้ำไปสาดมันทำไม เห็นไหมเนี่ย
มิตรภาพที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันและเวลา แต่ขึ้นอยู่กับการรักษาความรู้สึกดีๆ ที่มีให้แก่กันต่างหากครับ